ไม่ต้องตบไม่ต้องตบไม่ต้องตบ ไม่ต้องตบ
ทำไมฮะทำไม
เดี๋ยวแขกรับเชิญตกใจ
โอ
คือตอนนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมคะโด่งดังมากๆแล้วนะคะสำหรับเพจทูนหัวของบ่าวนะคะ
้
วันนี้นะคะ แขกรับเชิญของเราได้เดินทางมาร่วมพูดคุยกับเราแล้วนะคะ แต่ท่านคงพูดคุยเองไม่รู้เรื่องนะระหว่างคุณเสือโคร่งแล้วก็คุณแมวอโศกนะคะ เจ้าของเลยมาด้วยค่ะ คุณนัทประสบสินค่ะ
สวัสดีคุณนัทครับ
สวัสดีค่
และนี่
สวัสดีสวัสดีคุณ
ะ
คือ
เสือโคร่งนะคะ
พี่
สวัสดีคร
แล้วก็
โศก
ับ
คุณแมวอโศก
กับพี่เสือโคร่ง
สวัสดี
ด้วย
นี่โอ้แมวเซเลบนะฮะต้องบอก
อันนี้นี่
นางเป็นเซเลบ
อย่างนี้ เพราะว่าโด่งดังมากในโลกออนไลน์
ตอนนี้ ยอดประชากรในเพจกี่ท่านละคะ
ก็290,000เกือบจะ 300,000แล้วค่ะ
ยังไง
เกือบ 390,000นี่มากกว่าเรา3คนรวมกัน
290,000นี่ คุณนัทเธอไปโปรโมทโมโนทีวี29หน่อยสิเพจของฉัน
ค่ะ
เดี๋ยวอัพเลยนะ
ใส่แฮชแท็กไปแล้วใส่แฮชแท็กไปแล้ว
นี่ขอบคุณมากนะคุณนัท
ขอบพระคุณมากเลยนะฮะ
คือว่าเพจเนี้ยใช้เวลาสร้างขึ้นมานานจนถึงบัดนี้200,000กว่าคนเนี่ยนานแค่ไหนล่ะคะน้อง
ตอนนี้ก็ประมาณ7 เดือนค่ะ
7 เดือนเอง
ค่ะ
ไม่ถึงปีนะฮะ
7 เดือน 8 เดือน
โธ่
ไม่ถึงปีเกือบ300,000แล้วนะครับ
คนไปกดไลค์อะไรกันนักกันหนานะฮะอยากรู้
นั่นสิ
ผมอยากรู้คุณ
สิ
มัน
เขา
นัท
เริ่มจากอะไรคะ
ชอบตรงไหน
ก็ตอนแรกคือที่บ้านมีแมวอยู่แล้ว3ตัวค่ะก็มี แม่มะลิมีเสือสมิงแล้วก็มี
ค่ะ
เสือโคร่ง
อ่าฮะ
ครับ
อยู่แล้วแล้วก็คนเขาก็ชอบดูความน่ารักของเสือโคร่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันหนึ่งจับพลัดจับผลูก็ไปเก็บแมวอโศกมาเลี้ยงเอา
ไปเก็บที่ไหนมาคะ
เก็บจากสถานีอโศกอะค่ะ
สถานีรถไฟฟ้า
ใช่
คือตอนนั้นก็ดัง
ค่ะ
เราเห็นเขายังไงทำไมเรารู้สึกว่าเราอยากจะเก็บเขามา
ในระดับหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
ก็ไปเจอเขา โดนรังแกอยู่เจ็บป่วยมีบาดแผลอะไรเงี้ยค่ะก็เลยพาไปรักษาแล้วก็
อุ๊ยตาย
เอามาเลี้ยงคนที่เป็นแฟนคลับของเขาอยู่แล้วก่อนหน้านี้ซึ่งเขาก็มีเป็นที่รู้จักอยู่แล้วก็ตามมาดูอะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ว่าชีวิตความเป็นอยู่หลังจากนั้นของเขาเป็นยังไงบ้างก็จะใช่ค่ะ
ดีขึ้นหรือยังเรื่องอะไรอะไร
แสดงว่าส่วนหนึ่งก็มีอยู่แล้วส่วนหนึ่งก็มาเพิ่มจากพี่อโศกตัวนี้นี่เอง
ใช่ค่ะจากพี่อโศกแล้วหลังจากพี่อโศกหายดีแล้วก็เป็นพี่เสือโคร่งได้ไปเล่นละครเพราะฉะนั้นแฟนละครก็จะตามมาอีก
อุ้ย
เล่นละครอะไร
อะไรอย่างเงี้ย
นางดังนะ
ยังไงฮะคุณนัทฮะเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เรื่องอะไรคะคุณ
เรื่องเล่นนางฟ้าค่ะของ Exact ทาง on air ทางช่อง 5ค่ะ
เล่นกับพุทธ
ใช่เล่นกับดีเจพุทธค่ะ
เป็นพระเอก
เดี๋ยวนะนี่งานการไม่ทำมานั่งถ่ายรูปแมว โอ้โหเธอที่ในสตูดิโอของเราก็มีความตื่นเต้นแล้วก็แบบ
ปกติคนมาไม่ถ่ายเยอะอย่างนี้นะ
ถ่ายรูป
นี่ถ่ายรูปแมวเยอะกว่าอีกนะฮะ
เขาพี่เขาไปรับบทอะไรคะ
เป็นรับบทเป็นแมวชื่อเสือเลยค่ะในบทประพันธ์ก็จะชื่อเสืออยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นแมวของพระเอกแล้วก็นางเอกจะถูกสาปให้เป็นนกแล้วก็เวลานางเอกบินมาบ้านพระเอกทีไรก็จะไม่เบื่อไม่เมากัน
รับบทอะไร
อ๋อกับพี่เสือคน
แต่ป้าแหบกับคุณเสือ
ใช
นี้แต่
่
ในแสดง
ยังไม่เคยกินนางเอกใช่ไหมฮะ
ซิพูดบทซิพูดบทซิ
พี่เสือกินนางเอกไป7ตัวแล้วนะตอนนี้นะ
อันนั้นมันเสือคนละเสือ
เสือ
แล้วที่บ้านมีพันธุ์อะไรบ้างมีกี่ตัวแล้วเห็นว่ามีสมาชิกใหม่ด้วย
ก็ทั้งหมดตอนนี้เป็น5ตัวเริ่มแรกก็เป็นมะลิมะลิก็เก็บมาเลี้ยงจากวัดใช่ไหมคะแล้วก็มีเสือโคร่งและเสือสมิงก็จะเลี้ยงให้เป็นแฟนกันเป็นพันธุ์สกอตติชโฟลใช่ค่ะเป็นสกอตติชโฟลมีทั้งรุ่นหูตั้งอันนี้
สองตัวนี้คือซื้อมา นะฮะ
ค่ะ
เสือโคร่งเป็นหูตั้งถ้า
สมิงเป็นหูพับ
สมิงเป็นหูพับใช่แล้วก็มีแมวอโศกตัวที่4
ครับ
เก็บมา
แล้วก็ เพิ่งมีคลอดน้องใหม่ออกมาชื่อเสือชีต้าเป็นลูกของ
ใครคลอดใครคลอด
น้องสมิงค่ะน้องสมิงคลอดนะ
น้องสมิงเป็นแฟนคนนี้คลอดชี่ต้ามานี่ผม
ใช
follow อยู่นะฮะชีต้านี่ตัวใใหญ่มากอายุไม่กี่วันเอง
ใช่ ใช่
โอ้ยแต่แล้ว
น่ารักมากๆเลยนะฮะ
อันนี้เป็นในฉากที่เข้ากับพี่พุทธ
โอ้เข้าฉากกับพี่พุทธว่ะ
อ๋
ค่ะ
โอ
อนี่คือ
เธอดังกว่าฉันอีก
้สิ
น้องนก
นะเนี่ย
เขาเป็นดาราจริงๆเธอ
น้องนก อือ
แล้วอยู่กับพุทธถอดเสื้อดูสิเธอแล้วนั่งมองพุทธ
แล้ว
อาคะดูแมว
เธอเป็นหรือเปล่าเป็น
เดี๋ยว
ค่ะ
หรือเปล่า
อาคะ
แม่เสือโคร่งหล่อนเป็นหรือเปล่า
เสือโคร่งเป็นตัวผู้
ก็นั่นแหละหล่อนเป็นหรือเปล่านั่งมอง
ผมถามนิดนึงแล้ว
ไม่เป็นนะนางมีลูก
แรกเลยเนี่ยทำไมถึงทำเพจทูนหัวของบ่าวขึ้นมาครับ
น่ารักจังดูสิ
ค่ะ
ไม่ทำไมชื่อยากอย่างนี้ชื่อแบบว่า
ก็ คือคนที่เลี้ยงแมวอ่ะเขาจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองอ่ะเป็นทาสแมวคือคนที่เลี้ยงแมวเขาจะเรียกตัวเองอยู่แล้วว่าตัวเองเป็นทาสตกเป็นทาสแมวอะไรเงี้ย
แมวเป็นเจ้านาย
จริงๆ
แมวเป็นเจ้านายแล้วเรา
เราไม่ได้เป็นนายเขาใช่ไหมหนู
ไม่ค่ะเขาจะต้องเป็นนายเรา
เขาเป็นนายเรา
เขาจะรู้สึกอย่างนั้น
เราจะต้องหมอบกราบไปหาเขาอะไรเงี้ย
ครับ
ก็อาตุ้ยเคยไปอัดสปอตนะ
ค่ะ
อาหารแมวก็คือเราอ่ะต้องเป็นแมวแล้วก็รู้สึกว่านี่ไงอาหารจะต้องเอาอาหารอร่อยมาให้
อ๋
ใ
ฉันเป็น
อ
ช่
นายของหล่อนก็คือเราต้องเป็น inner เราต้องเป็นแมว
ใช
ปรากฏว่า
่
อ๋อคนเลี้ยงคือบ่าวไพร่ของนางค่ะ
ใช่ค่ะใช่เพราะนางก็จะเป็นใช่ค่ะเป็นทุนหัวของบ่าวพอดีช่วงที่ตั้งเพจอะค่ะมันจะมีละครพีเรียด
ก็เลยเป็นทูนหัวของบ่าว
ช่องหนึ่งค่ะจำชื่อไม่ได้ละก็คือเขาเหมือนแบบนาง
นางต้นห้อง
คนที่เล่นเป็นทาสอะคนที่เล่นเป็นคนใช้ในเรือนเบี้ยอะไรเงี้ยก็จะแบบคุณหนูเขาวีนวีนเนี่ยต้องการอะไรก็นางทาสก็จะแบบว่าได้ค่ะคุณหนูนู่นนี่นั่นก็
ผมว่าเรื่องนี้แน่เลยที่คุณพลอยเล่นปะช่องสามอะไรสักอย่างหนึ่ง
น่าจะเป็นอย่างนั้น
นี่
อ๋อได้ค่ะคืนหัวของบ่
ก็ ใช่เหมือน
ประมาณนั้น
าว
แล้วเราเลยแง้วหนึ่งทีก็จะเอาอะไรคะร้องปุ๊บก็จะเอาอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวมีภาพ สมาชิกให้ดูด้วยนะฮะ ครับแล้วเห็นว่านอกเหนือจากการเลี้ยงแมวแล้วก็อัพรูปน่ารักน่ารักแล้วนะฮะคุณนัทมีกิจกรรมมากมายนี่ชีต้านี่เพิ่ง
เนี่ยชีตา ใช่นี่ชี
โอ้ยน่ารักจัง
เกิด
ต้า
เลย น่ารักมาก
น่ารักนะ
ใช่
กี่วันฮะ
เหมือนเสือเลยอ่ะ
เนี่ยลูกของเสือโคร่ง
นี่คือคุณโครงนะฮะ
ตอนนี้เพิ่ง 7 วัน 8 วันอันนี้แมวอโศก
นี่พี่อโศกแล้วไปเอาเสื้อวินที่ไหนมา
อันนี้เสื้อ
วินก็จะเป็นร้านของเพจ
นี่ไหน
Cookie and the Gang เขาทำขายก็
อ๋
มีความเปรี้ยวนะ
จะอุดหนุนกันไปอะไรเงี้ย
อเป็นเสื้อแมว
ใช่นี่พี่โครงอันนี้ก็เป็นเพิ่งมีงาน
ครับ
meeting meet and greet แมวกันไปอะไรเงี้ย
โอ้โหนี่
นี่ชีต้าค่ะ
ยิ่งกว่าศิลปินเกาหลีนะฮะชีต้าลืมตายังครับตอนนี้
ชิต้ายังไม่ลืมค่ะแต่ว่าชิต้าวันแรกที่คลอดมามียอดวิวรูปเขา2
ไม่ดูลีดารัก
ล้านกว่าคนแล้วก็คนกดไลค์แสนกว่าไลค์
โอ้โห นี่ชนะคุณพ่อคุณแม่
นี่ฉันฝากเพจเพียวพัดไปอโศก
พอแล้ว ถ้าจะปรับเป็นโมโน29นะ
เธอเป็นล้านวิวอ่ะ
เป็นล้านอ่ะ
2 ล้านวิว
คุณนัทเล่าถึงกิจกรรมที่ทำในเพจหน่อยว่ามีอะไรบ้างที่ผ่านมา
โอ้โห เลิศน่ะ
ก็ปกติแล้วที่เพจก็จะมี ขายผลิตภัณฑ์ของทุนหัวของบ่าวแล้วแต่ว่ารายได้เนี่ยส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์นะคะเราก็จะเอาไปให้การกุศลต่างๆที่รับดูแลเคสต่างๆที่
อือฮะ
ช่วยแมวจรอย่าง
ทำมา
เพราะ
ช่วยแมว
เงี้ยเหรอ
นางเริ่มต้นจากความใจดี
จรช่วยหมาช่วยเสือ
ใช่ค่ะ
ฮะ
<laughs> ช่วย
มีช่วยเสือด้วยเหรอ
มีช่วยเสือเสือแบบเสือหลง
เก็บเสือมาเลี้ยงกลางถนนเนี่ยเหรอหนู
ไม่ค่ะ เสือมันจะเป็น เสือปลาค่ะเสือปลาที่แบบพลัดหลงจากแม่ในเขาใหญ่แล้วก็คุณหมอล็อตซึ่งเป็นหมอสัตว์ป่าที่เรารู้จักกันที่ดังๆเนี่ย
เสือปลาอ๋อตัวเล็กๆเปรียวๆนิดนึง ค่ะ
อื
ค่ะเขาก็เก็บมาเลี้ยง2
ม
ตัวแล้วน้องเขาขาดนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเอาเงินจากส่วนนี้แหละไปช่วยเหลือให้เนอะ
เสือกินนมอะไรอ่ะนัท
เสือจะกินนมแบบนมผงพิเศษสำหรับแบบสัตว์เลี้ยงแรกเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ๋อเหรอเราเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย อืม
นอกนั้นก็ช่วยเหลือเคสแบบสัตว์ป่วยอนาถาตามโรงพยาบาลสัตว์ต่างๆแล้วก็เคสแบบตัดขาแขนขาดขาขาด
ก็คือเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ที่ต้องการความช่วยเหลือทั้งนั้นเลย
นู่นนี่นั่น ใช่ค่ะใช่ไม่เฉพาะแมวก็หมาด้วยแมวด้วยนกฮูกสัตว์ช่วยหมดเลยอะไรเงี้ยถ้า
สาธุ สาธุสาธุ
เป็นสิ่งที่ดีนะฮะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ส่วนหนึ่งที่ทำออกมานะครับรายได้ก็ช่วยการกุศลมีอะไรบ้าง
ใครใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะ
มีเสื้อตัวนี้ไหมเสื้อตัวนี้สวยจัง
ค่ะ
นี่ค่ะเสื้อตัวนี้ก็ทำมาเพื่อมีอีเวนต์ชื่อแบบ
เลยอ่ะ
Homeless Cat Needs You ก็ตามชื่อเลยก็เหมือนแบบ
ค่ะ
เราทำเพื่อแมวจรจัดวันนั้นเราก็ได้เงินมาประมาณ100,000ก็กระจายรายได้ให้กับคนที่มีแมวที่แบบส่วนมากจะเป็นแบบลุงป้าน้าอาที่ไม่ค่อยรู้จักในโลกโซเชียลมีเดียแต่ว่าแบบคนเพื่อนๆที่รู้จักไปตามเจอตามสถานที่ต่างๆว่าเอ้ยป้าคนนี้เขา
อ๋อ ครับ
ดูแลแมวอยู่ 20-30 ตัวตามแฟลตตามอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่ร่อนมาได้เลยฮะมีกระเป๋าด้วยโอ้ยขอบคุณอาตุ๋ยนะครับ
โอ้ยน่ารักจังเลยอันนี้วาดเอง
เอามาเดี๋ยวอาเดินไป
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ปะคะ
อันนี้ก็จะเป็นเพจ Cookie and the Gang เป็นคนออกแบบให้แต่เราก็ช่วยกัน
ค่ะ
เหมือนทำงานร่วมกันอุ้ยเธอน่ารักดูบ้อง่แบวขึ้นมา
เนี่ยค่ะ ใช
มีแมวอโศกเสือ
ทันทีเลยตุ้ยตุ้ย
มีแมว
โคร่ง
มีหมวก
โอ
หมวก
้
แม่มะลิ
นี่คือ
นางแบบ
ใส่แล้ว
เสื้อ
อ่ะ
สวยนะพูดเลย
ไม่เห็นอะไรเลยนะ
ไม่น่ารักจังเลย
นี่
มีอยู่
น่ารักอ่ะโอ้สวยจังเลย
สี่ใบค่ะก็แฟนใครแฟนมันก็จะเป็นแบบว่าอโศกก็จะเป็น character แบบหนุ่มนักเดินทางเงี้ยพี่ก้องก็จะเป็นหนุ่มนักกินค่ะ
ขอโค้งค่ะพี่โค้งอะค่ะพี่โค้งอยู่ไหน เอานักกินเหรอเธอชอบกินเหรอ
ใช่แล้วก็ เนี่ยค่ะ
พี่
เธอ
จะกิน
อัน
อุ้ย
เก่ง
นี้ผ้าพันคอ
ผ้าพันคอน่ารักจัง
ฉันบอกได้เลยว่าผ้านี่คือนุ่มมาก
โอ้
เป็นผ้า silk satin soft อะค่ะเป็นแบบ
เกลียดชอช้าง
นุ่มมากผืนละเท่าไหร่ซิพูดซิอันนี้
ไหนขอดูเสื้อหน่อยนะคะพี่ตูน
อันนี้ผืนละ1,500ค่ะมีถุงแถมถุงให้ด้วย
ลายสวยมาก
เอาอย่างนี้สำหรับคนที่อยากจะอุดหนุนแล้วก็ช่วยเหลือการกุศลนะฮะเข้าไปดูได้ที่ไหนบ้าง
ค่ะ ก็ติดตามที่เพจเลยค่ะทูนหัวของบ่าวเพราะว่าจะเปิดเป็นรอบๆไปในเพจแล้วก็ตามงานอีเวนท์ที่เราไปจำหน่ายแต่ส่วนมากงานอีเวนท์ที่เราไปก็จะเป็นงานที่แบบว่าจัดกับโครงการรักแมวจรหรือแมวที่จรจัดต่างๆก็จะในงานก็จะมีแบบน้องแมวมาหาบ้านมีนู่นมีนี่แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของเราไปจำหน่ายแล้วก็รายได้หลังจากในงานก็เราก็จะให้มอบให้ในงานเลย
ครับ เคยไปอีเวนต์เข้ามาทีหนึ่งต้องต่อคิวขอลายเซ็น
เป็นการทำบุญไปนะคะ
ใช่ใช่
นะ ต้องต่อคิวซื้อของนะฮะ
คือประเด็นอยู่ที่อะไรรู้ไหมประเด็นอยู่ที่คุณน่ะได้ทำบุญ
อืม
คุณได้ทำบุญแล้วคุณก็มีของที่ระลึกสวยๆ
ใช่ ใช่
ในที่มีรูปแมวที่คุณเป็นแฟนคลับเขาอยู่อ่ะ
ใช่
ใช่แล้ว
คือมันดี
คือเราแบบไม่อยากแบบเปิดรับ
มาก
นั่งมั้ย
บริจาคเป็นเคสเรารู้สึกว่า
รับบริจาคแบบนั้นคนก็บริจาคนะ
ใช่อย่างนั้นก็บริจาคก็คือแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราสนุกเรามีความสุขกับการออกแบบผลิตภัณฑ์แล้วก็เอาแบบอุดหนุนเราแล้วเงินส่วนหนึ่งของคุณคุณก็เอาของเราไปแล้วเราก็เอาเงินไปช่วยเหลือ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
อะไรอย่าง
เนาะ
ช่วยเหลือ
เงี้ย
ผ้าก็ได้
ต่อไป
ใช่
จนถึงตอนนี้ยังไม่รู้เลยแล้วปกติคุณนัททำงานอะไรเกี่ยวกับเรื่องสัตว์หรือเปล่า
นั่นเป็นครีเอทีฟค่ะไม่ค่ะเป็นครีเอทีฟโฆษณา
อ๋อก็เลยมีเรื่องการ
ค่ะ
คนโฆษณาเขาทำกันครบวงจรเลยนะหมายความว่าพอเขารวบรวมสตังค์มาจากข้าวของที่สวยๆงามๆแบบนี้นะ
ออกแบบ
ค่ะ
แล้วเขาอ่ะก็เขาตามไปถึงที่เลยนะช่วยเขาช่วยจนจบ
ใช่ใช่
เคสอะไรเงี้ย
น่านับถือมากๆนะฮะ
เพราะว่าอย่างเราอย่างเงี้ยเอารวมตังค์มาได้แต่ว่าเราไม่รู้จะเอาไปทำอะไรต่อแล้วก็บางที่เนี่ยคนอยากบริจาคนะแต่ว่าพอบริจาคไปแล้วเราไม่รู้ว่าเอาตังค์ไปช่วยจริงไม่จริงวะ
ค่ะ ถูก ค่ะ
อันนี้เชื่อถือได้แน่นอน
แต่อันเนี้ยเราเชื่อถือได้แล้วก็ตามจิกได้เลยนะจ๊ะนางอยู่ที่ไหนนางมีตัวตน
ใช่ค่ะเพราะว่า
อยากให้ซูมที่แมวโศกอีกรอบหนึ่งนะฮะหลับไปแล้วนะครับ
พูด
หลับไปแล้ว
คือ
จนแมวหลับเนาะ
เมื่อกี้เนี้ยยังกังวลตอนอยู่ในห้องแต่งตัวว่าเอ๊ะจะคุมได้ไหมสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิง
น้อง นั
ปลื้มนะคะ
ปรากฏ
ท
ค่ะค่ะ
ว่าเชื่องมาก
เอามาอีกไหมผ้าลูกี
ม มาผืนเดียวตัวอย่างอย่างละผืนแต่ว่า
อ้าว
อย่างที่บอกคืออย่างนัททำงานโฆษณาแวดวงนัทก็จะเป็นแบบ graphic designer เพื่อนแบบในแวดวงต่างๆเขาก็จะช่วย
สวยอ่ะ
ค่ะ
ช่วยกันทำบุญด้วยวิธีแบบใช้ความรู้ของตัวเองนี่แหละมา แบบเพื่อนถนัดทำหมวกก็ทำหมวกก่อนหน้านี้ก็มีปลอกหมอนกันไรฝุ่นก็แบบมาทำหมอนกัน
ที่เป็นลายแมวแต่ละตัว
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างเพื่อนที่เป็นดีไซเนอร์เขาก็เคยเป็นออกแบบให้กับดีไซเนอร์ แบรนด์ดังเขาก็มาช่วยทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบรนด์ต่างๆ
ก็หมวกผ้าพันคอคือทุกอย่างเนี่ยได้เพื่อนๆที่เป็นพันธมิตรของคนที่รักสัตว์ทั้งนั้นเลยมาช่วยกันออกแบบเพราะฉะนั้นของเราก็จะเป็นค่อนข้างเป็นพรีเมียมค่ะ
ครับที่มีคุณภาพดี
แต่ว่าผลิตน้อยชิ้นเพราะว่า ไม่สามารถรองรับแบบแบกรับต้นทุนที่สูงได้เพราะฉะนั้น
ทุกชิ้นล้วน limited นะฮะ
ใช่แต่ทุกชิ้นก็จะล้วน limited ออกมาแป๊บหนึ่งก็จะหมดแล้วเราก็ไม่ได้ผลิตเพิ่มเพราะรู้สึกว่าของอะไรที่มันหาซื้อกันได้ง่ายๆ มันก็จะไม่ unique
โอ้ไม่มีค่า
อันนี้หมีไม่นี่เหมือนกันเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวอาตุ๋ยก็เอาไป
นี่เธออยากได้จริงจัง
เขาอยากได้สิอยาก
หลังรายการ
ฉันนึกว่าถาม
ได้
อาตุ๋ยเอาหลังรายการได้เลย
เล่นๆนี่ถามจริงจังมากเลย
ฉันเล่นจะเล่นอะไรหรอกเอาจริง
แล้วก็มีหมวกนะคะหมวกตอนนี้
น่าเลย
หมวกจริง
ก็เป็น สองอันนี้เป็นชิ้น Summer Collection ซึ่งเรา
สวยอ่ะ
โอ
พยายามออก้เป็นแบบให้มันเป็นคอลเลกชันของแบบว่าเหมือนคนมีเสื้อผ้าเป็นแบบ
ย
เออ
เป็นคอลเลกชันไป อันนี้ก็ summer แล้วเดี๋ยวจะมี rainy season ออกมาอะไร
โอ้โห
ดีๆแล้วหมวกที่หนูใส่อยู่ขายด้วยไหมน่ะ
อย่างเงี้ย อ๋อมันนี้ไม่ได้
เธอจะเอาทุกอย่างเลยเหรอ
เอาทุกอย่าง
อันนี้ก็จะเป็นงานแบบไอเดียล้วนๆเลยใช่
ชอบนัดน่ะ
ใช่
ครับ
ไหมคะ
ค่ะใช่
คุณนัทโปรเจกต์ต่อจากนี้ไปมีอะไรจะให้อัปเดตล่วงหน้าไหม
ก็ คอยติดตามดีกว่าค่ะ เพราะว่ายังไม่100%ว่าจะออกอะไรแต่ว่าผลิตภัณฑ์ก็มีมาเรื่อยๆค่ะ
มาเป็นระยะนะฮะ
ก็มีแบบว่า <laughs> เป็นเซตแบบเดี๋ยวจะมี rainy season ออกมา แต่ว่า summer collection ก็ยัง
เธอ สะพายกระเป๋าด้วย
active อยู่
นางแบบที่สุดอะ
มีทุกอย่าง
เดี๋ยวก่อนนะคะ
นี่ฮะ
แคนดี้คะ
ขอให้คาดผ้าพันคอด้วย
นี่เล่นมอนซ่อนผ้าดีๆนะเอ๊ะอะไรนะปิดตาลักซ่อน
เดี๋ยวจะเป็น iPad อักษรเบรลให้ในช่วงหน้า
ก็
น่ารักมาก
มีหมวก750 บาทผ้าพันคอ
ค่ะ
1,500 บาท แล้วก็กระเป๋าเป็นผ้าแคนวาสสวยๆอย่างนี้ก็จะ300
กระเป๋าค่ะกระเป๋าสิ
บาทค่ะ
น่ารักมากดูลายสิ
ทำความสะอาดง่ายนะผ้าตัวนี้ค่ะ
ใช่ใช่ทำความสะอาดง่ายก็
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ช่วยเหลือ
ดูลายหน้าหมั่นไส้มากเลยดูสิ
การกุศล
ช่วยเหลือการกุศลค่ะตามวาระและโอกาส แต่ส่วนมากงานที่เราเอาไปออกอีเวนต์น่ะมันก็จะเป็นงานที่เพื่อการกุศลอยู่แล้วเสร็จ จากงานเราก็มอบกันในงานเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากก็จะมีแบบอย่างวันที่งานที่จะมีต่อไปก็คือวันที่ 9 ที่ The Circle ก็จะเป็นงานเพื่อสัตว์ใช่ค่ะ
9 พฤษภานี้
แล้วก็ 10 11 กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับงานที่เมเจอร์รัชโยธิน เป็นงานกับงานรักแมวจรใครที่อยากเก็บแมวมาเลี้ยงเหมือนแมวอโศกเดี๋ยววันนั้นจะมีงานมีแมว
พบปะกัน
พบมีแมวแบบ 30-40 ตัวแมวจรจัดอะค่ะ
มี meet and greet เนาะ
อุ้มกลับบ้านได้เลย
ทุนหัวต้องการพบบ่าวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วก็
คราวที่แล้วฉันไปดู follow เขาเราก็ไปที่งานได้แมวมาเลี้ยงตัวหนึ่งเลยนะ
ใช่รู้สึกว่าตะกี้เห็นมีทีมงานบอกว่าเคยตามไปที่งานเมเจอร์แล้วอุ้มแมวกลับบ้านแบบแมวจรจัดไป้เลี้ยงก็ได้อานิสงส์
เห็นแล้วอดไม่ได้จริงๆ โอ
สาธุ
ค่ะ
นี่แหละฮะสุดท้ายนี้อยาก
นะคะ
ใช่
ฝากอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านโดยเฉพาะคนรักแมวที่ดูอยู่บ้างครับ
ค่ะก็ ตอนนี้กระแสแมวมาแรงมากไม่ว่าแมวชนิดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากสนับสนุนให้ทุกคนเก็บแมวจรจัดมาเลี้ยงสนใจแบบน้องแมวที่อยู่ข้างถนนเพราะว่า
ไม่ต้องไปซื้อใหม่เหรอ
ใช่ไม่ต้องไปซื้อใหม่หรอกค่ะ เพราะว่า ประสบการณ์ที่เลี้ยงแมวมาหลาย ๆ ตัวเนี่ยพบว่าแมวไทยเนี่ยเป็นแมวที่มียีนที่แข็งแรงที่สุดแล้วใช่
ป่วยน้อยป่วยน้อย
จริง
ป่วยน้อยไม่เป็นโรคกระสอบกระแสอะไรเลย แต่ว่าส่วนมากเขาจะเจอแบบว่ารถชนตาย
ค่ะ
เพราะสนมาก
แบบอุบัติเหตุหนักอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเล่ร่อนเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ลดอัตราการเสียชีวิตของน้องแมวด้วยการเก็บแมวมาเลี้ยง
อยู่ข้างบ้านอยู่ข้างถนนนะเนาะ สาธุ
ครับ
เถอะอะไร
ใช่
แล้วก็
อย่างเงี้ยค่ะ
และอย่างหนึ่งถามหน่อยว่าถ้าแมวซื้อแมวอะไรต่างๆนะค่าใช้จ่ายหลังจากซื้อมาแล้วมันไม่ใช่น้อยใช่ไหมเพ่ราะฉะนั้นเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยบางคนเขาดูแลไม่ไหวหรืออะไรต่างๆนานาก็ทิ้งแมวกันอีก
ใช ค่ะใช่ ใช่ ก็เนี่ยแหละค่ะแมวไทยตามวัดเนี่ยเป็นสปีชีส์ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วแล้ว
เออ
คือนอกเหนือ
ก็
เอามาเลี้ยงเอามาดูแลเนาะ
จากเก็บมาเลี้ยงแล้วที่เลี้ยงอยู่ก็ต้องดูแลให้ดีด้วยนะ
ใช
ใช
อย่าไป่
่
ค่ะใช่แล้วก็ติดตามกันตามในเพจทูนหัวของบ่าวเพราะจะมีอีเวนต์เป็นแบบเรื่อยๆว่าจะพาน้องแมวไปที่ไหนก็ไปเจอทูนหัวของบ่าวแล้วเหมือนที่ไปแล้วก็ได้อุ้มแมวกลับบ้านด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นอานิสงส์ของแมวอโศกเพราะว่าแมวอโศกก็เหมือนแบบเคยเป็นแมวจรจัดที่เราเก็บมาเลี้ยงแล้วเขาโชคดีที่มีชีวิต
ทิ้งขว้างเขานะฮะ ได้ไปเลยหนึ่งตัว
ดูสิ
ที่ดีกว่านั้นก็เลยแบบว่าถ้าใครอยากได้แมวที่เผื่อให้โชคให้ลาภเหมือนแมวอโศกก็เก็บแมวมาเลี้ยงกัน
ค่ะไปกดไลค์เพจนางนะคะทูนหัวของบ่าวนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์
พี่โครงตื่นแล้วนะฮะ
Mono29 ด้วยนะคะ Mono29TV
เอาล่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆแขกรับเชิญของเรานะครับ
ค่ะ
1คนกับอีก2ตัวน่ารักน่ารักนัดประสบสินด้วยฮะรวมถึงพี่โครงแล้วก็แมวโศกด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าสาธุนะสาธุ
พี่โค้ง
ขอบคุณครับ
เอาช่วงหน้าช่วงหน้าสิเธอช่วงหน้านี่ไงคะต้นเหตุที่เราจะต้องคุยกันว่าอยากจะให้เด็กไทยเนี่ยไปแข่งอะไรถึงไม่แพ้ใครในโลกนะคะเพราะเรามีแชมป์โลกนะคะอันดับหนึ่งสแต็กเป็นเยาวชนชาวไทยเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันค่ะ
จยย
จองนี้ค่ะคุณนี้ให้อานะ
ค่ะได้ค่ะ
เท่าไหร่